สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Healthy Gamer Podcast Podcast ที่รวบรวมทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการติดเกม และการเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์ เกมสมดุล ชีวิตสมดุลค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวเองก่อนสักนิดนะคะ ชื่อปูค่ะ ณัฐพร กังสวิวัฒน์ ปัจจุบันเป็นแอดมินเพจ Healthy Gamer เกมสมดุลชีวิตสมดุลนะคะ จะขอแทนตัวเองว่าแอดมินค่ะ แอดเนี่ยเป็นคนที่เติบโตมากับการเล่นเกมตั้งแต่สมัยประถมและ ตอนนั้นก็จะเป็นเครื่อง PlayStation ต่อมาก็เล่นในคอม ช่วงหลังเนี่ยเกมเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือก็เล่นนะคะ และปัจจุบันนี้ทำงานแล้วก็ยังมีเล่นอยู่ค่ะ ประกอบกับเรียนมาทางด้านจิตวิทยานะคะ ในด้านจิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ แอดก็จะได้เรียนเกี่ยวกับปัญหาของเด็กๆที่พ่อแม่มักจะมาปรึกษาจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยานะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือปัญหาการติดเกมค่ะ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นเกมแล้วเติบโตมากับเกมเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็จะรู้สึกนะว่าเอ๊ะทำไมต้องมองว่าเหมือนเกมเป็นผู้ร้าย เหมือนกับทำไมต้องโทษเกมว่าทำให้เด็กมีปัญหา อย่างไรก็ตามหลังจากที่แอดเนี่ยได้ศึกษาเรื่องของปัญหาติดเกม ได้เรียนได้อ่าน แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยแอดได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมด้วยนะคะ ก็ทำให้มีมุมมองต่อเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันค่ะ เหมือนกับคำที่เขาบอกกันนะคะว่าเหรียญนะมันมีสองด้าน คือทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีค่ะ เกมก็เช่นกัน ปัจจุบันนี้นะคะแอดคิดว่าเราคงที่จะไม่สามารถปฏิเสธการมีอยู่ของเกมได้แล้วล่ะค่ะ การที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะห้ามไม่ให้ เด็กๆหรือว่าลูกหลานของท่านเนี่ยเล่นเกมเนี่ยมันน่าจะ เป็นไปได้ยากมากหรือว่าเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยก็เล่นเกมได้แล้วค่ะ ดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีเลย แถมสังคมของเด็กนะคะ ของวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มีคนที่เล่นเกมค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือเด็กๆจะอยู่กับเกมยังไง พ่อแม่ผู้ปกครองจะทำยังไงได้บ้างที่จะป้องกันไม่ให้ลูกหลานติดเกม แต่สามารถที่จะเล่นเกมแล้วเกิดประโยชน์ ให้การเล่นเกมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ดีในชีวิตของเด็กๆ และเป็นผู้เล่นเกมที่มีภูมิคุ้มกัน เล่นเกมได้แต่ไม่ยอมให้เกมมาเล่นกับชีวิตของเราค่ะ อันนี้ก็นับเป็นจุดมุ่งหมายที่เพจแล้วก็ช่อง Healthy Gamer อยากจะชวนทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ดังนั้นเนื้อหาของเพจและช่อง Healthy Gamer เนี่ยก็จะมีทั้งการสื่อสารที่อยากจะบอกพ่อแม่ผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลาน แล้วก็การสื่อสารไปยังเด็กๆผู้เล่นเกมนะคะ ถึงแนวทางการเล่นเกม และที่สำคัญก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าเล่นเกมค่ะเล่นได้ แต่ว่าเรามาเป็น Healthy Gamer เล่นเกมแบบสมดุลชีวิตสมดุลกันเถอะค่ะสำหรับ episode แรกในวันนี้นะคะ แอดก็มาในหัวข้อ เล่นเกมจนเป็นโรคมีจริงหรอ ก่อนอื่นขอพูดถึงเรื่องของการเล่นก่อนค่ะ สำหรับในเด็กปฐมวัยหรือว่าเด็กเล็กๆเนี่ย การเล่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะเรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ แต่การเล่นในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงการเล่นเกมหรือว่าสื่อที่เป็นหน้าจอนะคะ แต่ว่าหมายถึงการเล่นกับธรรมชาติ การเรียนรู้ที่จะปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขา ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกันไปตามช่วงวัยนะคะ อย่างเช่นตอนเป็นทารก ตอนเป็นเด็กๆเบบีเลยเนี่ยค่ะ ก็จะเล่นอยู่ได้แค่ในพื้นที่เล็กๆของเขานะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นมาได้ เดินได้ ได้ไปโรงเรียน ลักษณะการเล่นก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละช่วงวัยค่ะ เกมเนี่ยก็เป็นเหมือนเครื่องมือชนิดหนึ่งนะคะ ที่เล่นได้ แล้วก็ทำให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน บางเกมเนี่ยก็อาจจะได้เพื่อนได้สังคมจากการเล่นเกมเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกมทุกเกมเนี่ยจะเหมาะกับคนทุกช่วงวัยนะคะ ดังนั้นใน เด็กเนี่ยค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยควรที่จะเลือกเกมที่จะให้ลูกเล่นนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับการเลือกของเล่นให้ลูกนะคะ โดยที่จะต้องดูว่า เอ๊ะ เขาโตพอที่จะเล่นของเล่นชนิดนี้แล้วหรือยัง เกมก็เช่นเดียวกันค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะดูเรตติ้งเกมค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ใน App Store หรือว่าในหน้าปกของเกมต่างๆนั้นนะคะ ว่าเกมนั้นๆเนี่ยเหมาะกับเด็กช่วงอายุเท่าไหร่บ้าง แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยควรที่จะกำกับดูแลปริมาณการเล่นเกมของบุตรหลานให้พอดีไม่มากจนเกินไปค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยลูกหลานของท่านเนี่ยก็อาจจะติดเกมได้ค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะคะ ตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ในสมัยก่อนเนาะ สมัยนี้หนังสือพิมพ์ไม่มีแล้ว ก็อาจจะเป็นข่าวตามอินเทอร์เน็ตทีวีต่างๆนะคะ เช่นเด็กติดเกม คลั่ง โมโห ก้าวร้าว หรือว่าอาจจะทำร้ายคนในครอบครัว แอดเองเนี่ยเวลาที่เห็นข่าวพวกนี้เนี่ยก็จะชอบเข้าไปอ่านในช่องคอมเมนต์นะคะ ก็จะมีคนที่บอกว่า เกมเนี่ยเป็นแพ้รับบาป ทำไมอะไรอะไรก็โทษเกม จริงๆแล้วปัญหามันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะเกมก็ได้ แอดต้องบอกเลยนะคะว่ามันก็เป็นความจริงในส่วนหนึ่งนะ ที่ว่าปัญหาการติดเกมเนี่ย มันเป็นเหมือนปลายทางที่เรามองเห็นค่ะ แต่ว่าคนคนนั้นหรือว่าเด็กคนนั้นเนี่ย เขาอาจจะมีปัญหาอื่นๆที่สะสมมาก่อนแล้วถึงจะไปติดเกมก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามต้องแยกก่อนค่ะ คนที่เล่นเกมเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะติดเกมนะคะ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ย มีเกณฑ์ออกมาค่ะสำหรับโรคติดเกม โดยโรคติดเกมเนี่ยจะมีอาการหลักๆอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คืออย่างแรกคนคนนั้นเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการเล่นเกมมากกว่ากิจกรรมอื่นๆค่ะ จนทำให้ทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะคะ อย่างที่2ก็คือคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีความบกพร่องในการควบคุมการเล่นเกมของตัวเองค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือถึงแม้ว่า การเล่นเกมนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบทางลบค่ะ แต่เขาก็ยังเล่นเกมอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเกณฑ์3ข้อนี้เนี่ยถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราอ่ะเป็นโรคหรือเปล่า หรือว่าลูกหลานของเราเนี่ยเป็นโรคติดเกมหรือเปล่านะคะ ก็จะต้องได้รับการวินิจฉัยจากจิตแพทย์ค่ะ ที่เราชอบพูดกันว่าเป็นเด็กติดเกม เด็กติดเกมเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ โรคติดเกมนะคะ สามารถเป็นกันได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่น หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถติดเกมได้เหมือนกันนะคะ แต่ในช่วงวัยที่พบเยอะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นเนาะ ซึ่งในเด็กและวัยรุ่นเนี่ยค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีส่วนในการช่วยเหลือผู้เล่นเกมนะคะ ได้มากเลยค่ะ โรคติดเกมเนี่ยมันจะนำไปสู่ความบกพร่องในหลายๆด้านของชีวิตนะคะ ทั้งในด้านส่วนตัวชีวิตการกินอยู่ ครอบครัว ความสัมพันธ์กับสังคมต่างๆ การเรียนการศึกษา หรือว่าการทำงานการประกอบอาชีพนะคะ ผลกระทบเนี่ยมันอาจจะรวมไปถึงการที่เราไม่ค่อยได้นอน หรือว่าเวลาในการที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีสมาธิในการทำ แล้วก็จะทำได้ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ การวินิจฉัยโรคติดเกมเนี่ย มันจะไม่ได้มีการเจาะเลือด สแกนสมอง หรือว่าวิธีการตรวจร่างกายที่ชัดเจนเหมือนกับโรคทางกายอื่นๆนะคะ และจากเกณฑ์3ข้อนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะหลวมๆเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นน่ะจะประเมินตัวเองยังไงนะคะ หรือว่าคนรอบข้างคนคนนั้นเนี่ยจะมองยังไงเพราะบางทีเนี่ยคนเล่นเองเนี่ยบางทีก็อาจจะมีอคติบางอย่างเนาะว่าแบบ แค่นี้เองไม่เห็นเป็นไรเลย นอนดึกแค่นี้ไม่เห็นเป็นไรเลย หรือว่าเกรดตกนิดหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของผลกระทบเนี่ยถ้าบุคคลรอบข้างช่วยสังเกตได้เนี่ย ก็จะช่วยได้มากเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ตามคนที่เป็นโรคติดเกมหรือว่าคนที่เราชอบเรียกกันว่าเป็นเด็กติดเกมเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นตลอดไปนะคะสำหรับในคนที่เป็นน้อยๆติดน้อยๆไม่ได้ติดมากเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็อาจจะหายได้เองนะคะ แต่สำหรับคนที่อาจจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อย ติดเยอะหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือว่าจากจิตแพทย์นะคะ และถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เลิกเล่นเกมแบบ 100% เขาอาจจะยังมีเล่นอยู่บ้าง แต่ถ้าเขาสามารถควบคุมการเล่นเกมของตัวเองได้ แล้วเขาไม่ได้รับผลกระทบทางลบจากการเล่นเกม เขาก็ไม่ใช่เด็กติดเกมนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่ายิ่งพูดจะยิ่งงงหรือเปล่านะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คือโรคติดเกมเนี่ยมันมีอยู่จริง และพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบุตรหลานได้ค่ะ ให้ห่างไกลจากการเป็นโรคติดเกม แล้วก็การเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นได้นะคะ โดยที่ควรที่จะเล่นอย่างสมดุล เพื่อที่จะได้มีชีวิตอย่างสมดุลค่ะ ซึ่งการป้องกันการติดเกมเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กอยู่ ตอนยังเล็กๆอยู่ค่ะ และการป้องกันเนี่ยค่ะ ก็มันจะง่ายกว่าการแก้ไขปัญหาในภายหลังแน่นอนนะคะ ดังนั้นใน episode ถัดไปเนี่ย แอดจะมาพูดถึงสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองควรที่จะทำก่อนที่จะให้ลูกเล่นเกมค่ะ และสำหรับวันนี้ episode แรกนะคะ ก็มาแบบสั้นๆค่ะ แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าแอดพูดแล้วงงๆ หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากท่านใดมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ